โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา อธิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินา สักกาเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ ณ บริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบกุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณเฉลียว อมรพิมลรัตน์ และคุณไต้เสง แซ่ตั้ง ผู้วายชนม์ ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณเฉลียว อมรพิมลรัตน์ และคุณไต้เสง แซ่ตั้ง ผู้วายชนม์ ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณเฉลียว อมรพิมลรัตน์ และคุณไต้เสง แซ่ตั้ง ผู้วายชนม์ และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณของท่านทั้งสอง ผู้วายชนม์ จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ